มัทธิวบทที่ 13 ข้อที่ 45 และ 46 เรื่องไข่มุกที่มีราคามาก ในที่นี้บอกว่าอีกประการหนึ่งแผ่นดินสวรรค์เปรียบเหมือนพ่อค้าที่ไปหาไข่มุกอย่างดี และเมื่อได้พบไข่มุกเม็ดหนึ่งมีค่ามากก็ไปขายสิ่งสารพัดซึ่งเขามีอยู่ไปซื้อไข่มุกนั้น ในเรื่องนี้นะฮะคล้ายกับคำอุปมาเรื่องขุมทรัพย์ที่ซ่อนอยู่ นะฮะ ซึ่งเป็นพระคัมภีร์ก่อนหน้านี้แต่ต่างกันนิดหนึ่งตรงที่ว่า ในเรื่องนี้กล่าวไว้บอกว่า พ่อค้าตั้งใจจะไปหาไข่มุกอย่างดี นะฮะเรื่องขุมทรัพย์ที่ซ่อนอยู่นี้ไม่ได้ตั้งใจไปหาแต่พบ นะฮะแต่เรื่องนี้บอกว่าเขาตั้งใจจะไปหาไข่มุกอย่างดี นะฮะและเมื่อเขาพบไข่มุกเม็ดหนึ่งมีค่ามากเขา มีเงินมากไม่เพียงพอที่จะซื้อเขาก็ยินดีจะไปขายทุกอย่างที่เขามีเพื่อไปซื้อไข่มุกเม็ดนั้นเพราะเขารู้ว่ามีค่ามากเอาไปใช้ก็ได้ประโยชน์เอาไปขายต่อก็ได้กำไร ในเรื่องนี้มีความหมายว่าอย่างไง ความหมายแง่ที่หนึ่งก็คือพระเยซูต้องการสอนให้เรารู้ว่า แผ่นดินสวรรค์ของพระเจ้าเหมือนไข่มุกที่ มีราคา ถ้าเราตั้งใจว่าเราจะไปหาเราก็จะพบ และเมื่อเราพบแล้วเราก็พร้อมจะเสียสละทุกสิ่งทุกอย่างทิ้งเพื่อแผ่นดินสวรรค์ของพระเจ้า ส่วนความหมายในแง่ที่สองก็คือ ไข่มุกในที่นี้เปรียบเหมือนกับมนุษย์โลก ผู้ที่ไปหาไข่มุกก็คือพระเยซูคริสต์ เมื่อพระองค์พบว่า มนุษย์มีความสำคัญ แต่มนุษย์ตกสู่ความบาปพระองค์ต้องการซื้อมนุษย์คืน พระองค์ก็ยอมสละ ทุกสิ่งทุกอย่างในสวรรค์ นะฮะทิ้งไว้ และลงมาบังเกิดเป็นมนุษย์ เพื่อจะซื้อมนุษย์เป็นของพระองค์เอง อันนี้คือความหมายทั่วไปที่เป็นความหมายในด้านความเชื่อที่พระเยซูต้องการสอนจากคำอุปมาเรื่องนี้ แต่คติที่สำคัญที่เรา จะได้จากคำอุปมาเรื่องนี้ก็คือ คติประการที่หนึ่งพ่อค้าคนนี้ตั้งใจจะไปหาไข่มุกอย่างดี เขาไม่ได้ไปหาไข่มุกธรรมดา แต่ในที่นี้บอกว่าเขาตั้งใจจะไปหาไข่มุกอย่างดี อันนี้ก็เป็นคติให้กับเราทั้งหลายก็คือ ถ้าเรามีความตั้งใจจะไปหาสิ่งที่ดีเราก็จะได้รับสิ่งที่ดี ถ้าเราไม่มีความตั้งใจที่จะไปหาสิ่งที่ดีที่สุดเราไปเราก็อาจจะเจอแต่ของธรรมดา ทุกวันนี้ถ้าเราไปที่ตลาดเราก็จะเห็นของขายมากมาย นะฮะและถ้าเราไม่สังเกตเราก็ไม่รู้ว่าแต่ละอย่างเป็นอย่างไร แต่ถ้าเรามีความตั้งใจว่าจะไป ซื้อสินค้าอะไร อย่างใดอย่างหนึ่งที่ดีที่สุดเราไปเราสังเกตอย่างละเอียดเราก็จะพบ ถ้าแค่เดินผ่านๆเฉยๆไม่อาจที่จะพบได้ ดังนั้นในเรื่องนี้เนี่ยพ่อค้าคนนี้ตั้งใจจะไปหาไข่มุกที่ดีที่สุด เขาไปเขาสังเกตเห็นเขาจึงพบ ชี้ให้เห็นว่า ถ้าเราอยากจะประสบความสำเร็จ เราก็ต้องมีความตั้งใจต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจนว่าอย่าให้ อนาคตของเราเป็นอย่างไร เราจึงจะได้สิ่งนั้น สิ่งที่เราไม่ได้กำหนดตั้งเป็นเป้าหมายไว้ ว่าเราต้องการเราปรารถนาสิ่งนั้นเราไม่อาจที่จะได้รับ เราจะได้รับก็ต่อเมื่อเรากำหนดเราตั้งใจไว้ว่าจะให้เป็นอย่างนี้นะ สิ่งนั้นจึงจะเกิดขึ้นในชีวิตของเราได้ ประการที่สอง ก็คือ เมื่อเห็นว่าไข่มุกนั้นมีราคา เงินไม่พอซื้อ ก็ต้องไปขายสารพัดสิ่ง จึงจะซื้อได้การที่จะได้สิ่งที่ดีเราต้องเสียสละสิ่งทั่วๆไปจึงจะได้ นะและทำไมจึงเสียสละได้ทำอย่างไรจึงจะเสียสละได้ก็ต้องพบไข่มุกว่ามีค่ามากก่อน การที่จะเสียสละเรื่องทั่วๆไปเพื่อสิ่งที่สำคัญสิ่งที่ใหญ่กว่าก็ต่อเมื่อเราพบว่าสิ่งนั้นสำคัญกว่าใหญ่กว่ามีความหมายกว่าเท่านั้น ถ้าเราไม่พบเราก็เสียสละไม่ได้ ในเรื่องนี้นะไม่ได้มีความหมายเฉพาะในแง่ของ ความเชื่อเท่านั้นแต่มีความหมายในแง่ของการดำเนินชีวิตด้วย เราสามารถปรับใช้ทั้งในด้านความเชื่อ และในด้านการดำเนินชีวิตการทำงานทั่วไป การศึกษาหาความรู้ นะฮะท่านนักเรียนที่กำลังเรียนหนังสือมีเป้าหมายชัดเจนว่าจะเป็นอะไรเหมือนกับ พ่อค้าที่ไปหาไข่มุกมีเป้าหมายว่าต้องการไข่มุกอย่างดีนะ สุดท้ายนักเรียนเหล่านั้นก็จะประสบความสำเร็จ มีหน้าที่การงานที่ดีได้ แต่ถ้าเรียนตามคนอื่นไม่มีเป้าหมายว่าจะให้การเรียนดีอย่างไรสุดท้ายมันก็ไม่ได้ นะฮะเพราะว่าถ้าเป้าหมายไม่ชัด การที่จะเสียสละสิ่งอื่นๆเพื่อทุ่มเทให้กับเป้าหมายนั้นมันไม่เต็มที่ นะฮะเมื่อไม่เต็มที่ก็ไม่อาจที่จะได้การทำงานก็เช่นเดียวกัน ต้องกำหนดเป้าหมายให้ชัดเจนว่าอนาคตอยากจะให้ชีวิตเป็นอย่างไร อยากได้อะไร ถ้ากำหนดได้ชัดเจนและเห็นความสำคัญของมันชัดเจนแล้ว ก็สามารถเสียสละทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อทุ่มเทให้สิ่งนั้นได้ อันนี้ก็เป็นเคล็ดของความสำเร็จเหมือนกัน ถ้าเราคิดไตร่ตรองให้ดี ก็จะให้คติกับเรา แก้ปัญหาชีวิตของเราปรับปรุงชีวิตของเราให้ดีขึ้นได้ ขอพระเจ้าอวยพรครับ